มันภาคร่วมแรงร่วมใจตัวนี้คือ share value พอ share value นี่อันแรกเลยที่ผมนึกถึงเลยเนาะก็คือ cross functional goals ตอนนี้เป้าหมายเราไม่ได้เขียนว่า share cross functional KPI เนาะผมไม่อยากใช้คำว่า KPI อยากใช้คำว่า goal นะแชร์เป้าหมายกัน บริษัทของเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เนี่ยสต็อกเป็นเป้าหมายของใครที่ต้องชี้วัดหรือถ้าจะเรียกว่า KPI ก็ได้ที่เขียนไว้ใน annual performance อ่ะการประเมินผลประจำปีอ่ะเราใส่สต็อกไว้ที่ใครบ้างครับของที่ผมเคยทำคือเรามีกันทุกแผนก เรื่องนี้ผมพูดหลายที แล้วผมก็ชอบ และผมก็อยากจะพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือว่ามีบริษัทหนึ่งที่ผมทำเป้าหมาย Inventory อ่ะแรก ๆ ผมเข้าไปอ่ะเป็นเป้าหมายอยู่เฉพาะของทาง Supply Chain ของ Planning ถัดนั้นไปอีก 2-3 ปีเขาเอาเป้าหมายเนี่ยไปใส่ให้กับ Marketing การตลาด Sales โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนนะเป็นยังไงรู้ไหมผมยังจำคำพูดที่ฝ่ายการตลาดพูดกับผมได้จนถึงทุกวันนี้เลย Marketing คนนี้บอกกับผมว่าคุณเอกคุณเอกเราจะ forecast ให้คุณเอกดีๆนะเราอะตั้งใจ forecast ให้คุณเอกเลยนะ สิ่งที่คุณเอกทำก็คือว่าวางแผนไม่ต้องเผื่อนะ ตัวนี้เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วคุณเอกไม่ต้องเผื่ออีกนะฟังแล้วรู้สึกไงครับเขาบอกว่า forecast เขาตั้งใจทำผมก็โอ้ดีใจเนาะอันที่สองคือเขากลัวผมเผื่อ แต่จริงผมวงเล็บไว้ในใจเลยผมบอกเขาผมจำไม่ได้นะ จริงผมไม่ได้เผื่อนะ ผมทำตามนโยบายคือ safety stock ผมไม่เผื่อสมัยก่อนเรามีเครื่องมือเยอะครับ เรามีเครื่องมือในการ track forecast ย้อนหลัง 4-5 เดือนนะดูว่า lead time เรา 3-4 เดือน เราสามารถ track ได้บนคอมพิวเตอร์นะ สมัยก่อนเราใช้ multi relational database เราสามารถทำ Excel ที่เชื่อม database ผมสามารถดูได้เลยว่า production plan วันนี้ของผม ซึ่งเป็นมันสอดคล้องกับ forecast เมื่อ 6 เดือนแล้วที่ผ่านมาถูกไหมผมไม่ต้องมาทำ Excel ทีๆผมกด data ปุ่มเดียวใน Excel นะข้อมูลมันจะ refresh เหมือนมันเหมือนกับ BI วันนี้แต่ว่า multi relational database มันจะดึง data แล้วมาอยู่ใน Excel มันลิงก์กันมาเหมือนกับเหมือนเรา query มาใส่ไว้ในเหมือน query มาใส่ใน Excel เรากดดูได้เลย แล้วพอเรา forecast มาเทียบกันเนาะแต่ละบรรทัดบรรทัดบรรทัด เราทำงานย้อนหลัง 4 เดือนถูกไหมเดือนนี้เดือนเดือน 8 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เรามาดู forecast ว่าในเดือน 8 เนี่ยเราคิดยังไง เมื่อตอนเดือน 3 เราคิดในเดือน 8 ยังไง เมื่อตอนเดือน 4 เราคิดเดือน 8 ยังไง เมื่อตอนเดือน 5 เราคิดเดือน 8 ยังไง เมื่อตอนเดือน 6 เราคิดถึงเดือน 8 ยังไง เมื่อตอนเดือน 7 เราคิดว่าเดือน 8 จะขายเท่าไหร่ forecast เท่าไหร่ plan เท่าไหร่ ทั้ง forecast ทั้ง inventory plan ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันจะโชว์ สิ่งที่เราเรียกว่า waterfall โอ้โห เครื่องมือนี้ดีมาก วันนี้เทคโนโลยีมันถูกลงไปเยอะ ถึงจุดที่เราต้อง invest ในเทคโนโลยีแล้ว mobility เครื่องไม้เครื่องมือ เพื่อให้เราเนี่ยทำงานได้ intelligent มากขึ้นไง ก็เหมือนกับTM1เหมือนการ track ข้อมูลที่ผมเราฟังเมื่อกี้ แต่ point ที่ผมจะชี้ตรงนี้ <laughs> ก็คือว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันไง ที่ผมยกตัวอย่างคือ inventory ใช่ไหมมันเป้าหมายเดียวกันพอเป้าหมายเดียวกันสังเกตไหมทีมทุกคนถ้าเขาโดนวัดเขามีส่วนรับผิดชอบเขาก็จะ take care โดยส่วนตัวคือ 1 แน่นอนนะทีมงานต้องดีก่อน ใจ mindset ดีก่อน เพิ่มไปกับการที่เอา KPI ตัวอย่างเงี้ยไปใส่ไว้ใน performance ของเขา แปลว่าถ้าสต็อกผมท่วมเขาก็เดือดร้อนดังนั้น share cross functional goal ก็เลยเป็นตัวที่สำคัญ